ขอแค่สักรุ่นแต่ผมให้หมดเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่องบินตระกูล Hawker Siddeley Harrier และในคลิปนี้เราจะมาดูถึงความแตกต่างของ Harrier แต่ละรุ่นกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในวิดีโอตัวนี้ผมจะครอบคลุมเพียงแค่ Harrier ของ Hawker Siddeley เท่านั้นนะครับ ส่วน Harrier ของ McDonnell Douglas นะครับ อย่าง Group เจ็ด หรือว่า AV-8B Harrier สอง ของอิตาลี ผมขอไม่นับนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเครื่องบินลำใหม่เลย มันไม่ใช่รุ่นแยกย่อยจาก Hawker นะครับ โดยหลักๆแล้วในเกมนั้น Harrier จะแบ่งเป็น สอง ฝั่งครับ Harrier ของอังกฤษแล้วก็ AV-8 ของอเมริกา แต่ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มกับพื้นฐานของเครื่องบิน Harrier ทุกลำครับที่มีเหมือนกัน นั่นก็คือปืนใหญ่อากาศติดตั้งบริเวณใต้ท้อง สอง กระบอกครับ ขนาด สามสิบมิลลิเมตร Eden Mark สี่ โดยปืนของมันก็มีอำนาจการยิงที่สูงพอสมควรครับ มี fire rate ที่เร็วมาก แล้วก็มี burst mass อยู่ที่ สิบ กิโลต่อวินาทีเลย แล้วก็มี belt กระสุนที่ดีพอสมควรครับ ใน Air Target นะครับก็จะได้ลูก เอช อี Fragmentation ทุกอันเลย ส่วน belt Ground Target และ Stealth นะครับก็ถือว่ามีอัตราการเจาะเกราะที่ค่อนข้างดีครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีเพียงแค่จำนวนกระสุนที่มีมาให้แค่ สองร้อยหกสิบ นัดเท่านั้นครับ และอุปกรณ์อีกอย่างเลยนะครับที่ Harrier ทุกตัวนั้นจะได้นั่นก็คือ ซี ซี ไอ พี สำหรับอาวุธทุกชนิดเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจำแนกจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนดีกว่าครับ อย่างเช่น AV-8 จากสายวิจัยของอเมริกา โดย AV-8A ครับจะเป็นเครื่องบินพรีเมียมที่คุณสามารถซื้อได้จาก Gaijin Store และ AV-8C จะเป็นเครื่องบินในสายวิจัยธรรมดาครับ โดย missile ติดตัวของเครื่องบินทั้งสองอันนะครับก็คือ เอ็ม ไนน์ จี เป็น missile อินฟราเรดระยะสั้นครับที่มีหัว seeker แบบ rear aspect หรือว่าเล็งได้แค่ด้านหลังนะครับ มีระยะที่โอเคมากครับ ถ้า missile มันไม่ได้เลี้ยวอะไรเยอะ และ G load สูงสุดของมันก็อยู่ที่ สิบแปด G เลยครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน missile ที่ใช้งานได้ดีมากครับใน rate เก้าจุดเจ็ด และในส่วนของ loadout ของ AV-8 ทั้ง สอง อันก็ถือว่ามีความหลากหลายมากพอสมควรครับ เมื่อเอาไปเทียบกับของฝั่งอังกฤษ แต่ข้อแตกต่างหลักๆของทั้งตัว A และ C ครับจะอยู่ที่อุปกรณ์ที่มันได้มาครับ ในตัว A นะครับจะไม่มี counter measure มาในตัวให้นะครับ คุณจะต้องเอา pod แยกออกมาที่อยู่ใน loadout และใน pod counter measure ที่ AV-8A ให้มาก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ลูกเลยทีเดียว และถ้าคุณเอา counter measure pod ไปก็คุณไม่สามารถที่จะติดตั้งระเบิดไว้ตรงกลางได้แล้วนะครับ ต่างกับตัว AV-8C ครับที่จะมี counter measure ติดตั้งไว้ในลำตัวให้เลย แต่ AV-8C ก็จะให้ counter measure มาน้อยพอสมควรครับอยู่ที่ หกสิบ ลูก แต่อย่างน้อยคุณก็เอาระเบิดตรงกลางไปได้ครับ และข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ AV-8A นั้นจะไม่ได้ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เหมือน AV-8C ถ้าจะเอาตัว AV-8A ไปเล่นใน Ground RB ก็อาจจะลำบากนิดนึงครับ อาจจะโดน เอ เอ สอยได้แบบไม่รู้ตัวครับ เกร็ดสาระเล็กๆ น้อยๆครับสำหรับชื่อ AV-8 ในระบบการจำแนกชื่อของเครื่องบินของกองทัพสหรัฐในปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ เครื่องบินของสหรัฐเลยไม่ได้มีชื่อที่ประหลาดอะไรมากครับ แต่มันจะจำแนกประเภทของภารกิจและชนิดของยานพาหนะลำนั้นๆครับ โดยเดิมทีแล้วนะครับ AV-8 ควรจะได้ชื่อว่า เอ วี หก ตามลำดับของประเภทเครื่องบินของมันนะครับ โดย A คือ mission พื้นฐานก็คือ Attack ส่วน V ก็คือประเภทของยานพาหนะครับ Vertical Take Off and Landing แต่เหตุผลที่ใช้เลข แปด ก็เป็นความขี้เล่นของนายพลในช่วงนั้นครับที่ เอ วี แปด จะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า Aviate หรือว่า Aviation นะครับ ที่แปลว่าการบิน มาในส่วน Harrier ของฝั่งอังกฤษกันครับ เดี๋ยวเอา Harrier แบบธรรมดาก่อน ตัวแรกนะครับก็คือ Harrier จี อาร์ วัน เป็นเครื่องบินพรีเมียมครับที่ซื้อด้วย Golden Eagle ส่วน Harrier จี อาร์ สาม จะเป็นเครื่องบินในสายวิจัยธรรมดาครับ ในเรื่องของ loadout ของเครื่องบินทั้งสองลำครับจะต่างกันเพียงแค่จรวดของมันครับ โดย จี อาร์ สาม จะใช้ เเอ็ม ไนน์ จี เหมือน AV-8A กับ C ครับ แต่ จี อาร์ หนึ่ง ครับจะใช้จรวดที่พิเศษกว่านั้นครับ มันก็คือ SRAM ครับ โดยในสเปคของมันครับ หน้าตามันก็อาจจะมี stat ที่คล้ายๆกับ Sidewinder ทั่วไป แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้เหมือนกับ Sidewinder เลยครับ SRAM นั้นไม่ได้ใช้แพนปีกในการบังคับทิศทางการบินครับ แต่ว่ามันจะใช้ระบบ thrust vectoring ครับ นั่นก็คือการหันหัวไอพ่นของมันไปในทิศทางที่มันจะต้องเลี้ยว และ SRAM ครับ เมื่อมันหลุดออกจากรางได้ มันก็จะเลี้ยวให้ครบ ยี่สิบ จี ภายในครั้งเดียวเลยครับ ฉะนั้นมันเป็นจรวดที่ใช้พลังงานในการเลี้ยวที่เยอะมากๆครับ จึงทำให้มันมีระยะที่สั้นมากๆเลย ผมให้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า หรือว่า สอง กิโลครับ มันระยะมันสั้นมาก แล้วถ้าคุณเคยโดน จี อาร์ วัน ยิงในองศาที่ดูแล้วแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็มันใช้ไอ้พวกนี้แหละครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณได้ SRAM มาถึง สี่ ลูกเลยครับ แต่สำหรับ จี อาร์ วัน ครับ คุณก็ต้องแลกมาด้วยไม่มี counter measure แล้วก็ไม่มี อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ครับ ส่วน จี อาร์ สาม ครับ ก็มี counter measure แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ให้ครับ เกล็ดเล็กๆ น้อยๆ ครับสำหรับบริเวณหัวเครื่องของ จี อาร์ สาม เผื่อใครอยากรู้ว่าทำไมมันแตกต่างจาก จี อาร์ หนึ่ง ครับ บริเวณหัวของ จี อาร์ สาม ครับ จะมีการติดตั้งอุปกรณ์วัดระยะด้วยเลเซอร์ โดยแน่นอนนะครับ ก็เอาไว้ใช้กับอาวุธที่นำวิถีด้วยเลเซอร์ ซึ่งในเกมเราไม่ได้ แย่จัง และอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับของ Harrier ในสายวิจัยของอังกฤษนั่นก็คือ Sea Harrier เอฟ อาร์ เอส วัน โดยมันก็คือ Harrier ที่ใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่แตกต่างจาก Harrier แบบธรรมดาครับ นั่นก็คือ Sea Harrier นั้นมี Radar Set มาให้ครับ โดย Radar Set ที่มันได้ครับคือ Ferranti Blue Fox เป็นเรดาร์สำหรับค้นหาเป้าหมายครับที่ใช้คลื่นความถี่ในย่าน I-band โดยระยะการใช้งานทั่วไปก็เออปกติแล้วไม่ค่อยเกิน ยี่สิบ กิโลเท่าไหร่อะมีโหมด search ปกติแบบเดียวครับ แล้วก็มีองศาในการค้นหาที่ปรับได้ มี ไอ เอฟ เอฟ มี บี วี อาร์ Mode และ เอ ซี เอ็ม Mode ครับ และ missile บน Sea Harrier ครับก็สามารถใช้ฟีเจอร์ของ Radar Slaving ได้ครับ โดยหัว seeker ของ missile นะครับก็จะหันไปตาม Radar Lock ที่เราเลือกเป้าหมายไว้ ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นก็ให้มาครบพอสมควรครับ อย่าง ซี ซี ไอ พี สำหรับอาวุธทุกชนิด แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ อีกข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ของอังกฤษกับอเมริกา คือ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ของอังกฤษเนี่ยทั้งบน จี อาร์ สาม แล้วก็ Sea Harrier เนี่ยมันเป็น อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ที่ไม่ดีเท่ากับของอเมริกานะครับ มันไม่สามารถที่จะระบุประเภทของเป้าหมายได้อย่างชัดเจน แล้วก็รับคลื่นความถี่ได้ได้เพียงแค่ย่าน E ถึง J band เท่านั้นนะครับ ส่วน Sea Harrier เอฟ อาร์ เอส วัน Early นะครับที่อยู่ในสายวิจัยของอังกฤษใน rank ที่ เจ็ด Battle Rating สิบจุดสาม ถ้าว่ากันด้วยอุปกรณ์แล้วก็อาวุธ loadout ที่มันได้มาก็ไม่มีอะไรแตกต่างจาก Harrier แบบธรรมดาเท่าไหร่ครับ มันก็ยังบินคล้ายๆกันเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แตกต่างนั้นก็คือ missile ของมันครับ Sea Harrier นั้นจะเริ่มมาด้วย เอ็ม ไนน์ จี คนดีคนเดิม แล้วก็ยังสามารถที่จะอัปเกรดไปเป็น เอ็ม ไนน์ แอล ได้ สอง ลูกนะครับ และในส่วนของ Sea Harrier เอฟ อาร์ เอส วัน นะครับ มันเป็นเครื่องบินที่คุณจะได้มาจากการวิจัยแต้มใน Squadron นะครับ ใช้แต้มราวๆประมาณ ห้าแสนมั้งครับ ก็น่าจะใช้เวลา research ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้ครับ แล้วก็แน่นอนครับ ยานพาหนะ Squadron ไม่ได้มีโบนัสพรีเมียมให้ครับ ฉะนั้นถ้าคุณจะใช้ Golden Eagle ในการซื้อยานพาหนะ Squadron ก็ลองคิดให้ดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าคุณจะต้อง Research Modification เองด้วยนะครับ หรือว่าก็เติมเอาแม่งเลย ง่ายดี เอฟ อาร์ เอส วัน ครับ จะมี Battle Rating อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ครับ สูงกว่าตัว Early เล็กน้อยครับ เป็นเพราะว่ามันได้ เอ็ม ไนน์ แอล ถึง สี่ ลูกเลยครับ และแน่นอนครับ เอ็ม ไนน์ แอล มันเป็น missile all aspect เลี้ยวได้ สามสิบ จี แล้วก็มีระยะที่ดีมากๆ แถมต้าน flare ได้ค่อนข้างที่จะดีด้วย แน่นอนครับว่ามันไม่ใช่ missile ที่ดีที่สุด แต่อย่างน้อยมันก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยครับใน บี อาร์ นี้ นอกจาก เอ็ม ไนน์ แอล ที่ได้มา สี่ ลูกแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัว Early เลยครับ แถมโดนขยับ บี อาร์ ขึ้นไปด้วยครับ จากประสบการณ์ผมแล้วก็ถือว่าเล่นลำบากพอสมควรนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับสำหรับความแตกต่างของ Harrier ทุกแบบ ยกเว้น Harrier สอง มีใครชอบ Harrier ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ และในอนาคตเราก็อาจจะคาดหวังได้ว่า AV-8S ของไทยเราจะสามารถเข้าสายวิจัยญี่ปุ่นได้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับ เดี๋ยววิดีโอตัวหน้าครับ เราจะมาพูดถึงประสิทธิภาพการบิน และก็วิธีการใช้งานของ Harrier กันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขี้เกียจทำต่อแล้วอะแล้วก็อยากรีบอัปโหลดแล้วด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ